สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้านี้จ้ะอากาศดีจ้ะ แต่บ่รู้ว่าฝนมันจะเบิดหรือเปล่าจ้ะ เพราะว่ายังมีหมอกอยู่ คงจะหลงเหลืออยู่มั่งหรอก สักหย่อมสองหย่อมเนาะวันเนี้ย วันนี้ได้มารีวิวถ่ายแปลงสะตอที่เราปลูกเสร็จแล้วจ้ะ ให้เพื่อนๆ ได้ดูเนี่ย ด้านหลังคือ 10 แปลงเสร็จแล้ว ติดรากแล้วจ้ะ เดี๋ยวให้ดูสี่แปลงสุดท้ายที่เพิ่งปลูกแล้วเมื่อวาน โซนนี้แปลงสุดท้ายเพิ่งปลูกแล้วเมื่อวานจ้ะ อันนี้ต้องดูแลเนี่ย ถ้าวันนี้ถ้าเช้านี้ฝนบ่ตกเนี่ย ก็ต้องรีบรดจ้ะ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วจ้า สวนสตรอเบอรี่แปลงน้อยๆ ของยายอั้มจ้า เสร็จแล้วแต่ก็ยังบ่แล้ว แต่ก็ยังต้องคอยดูแลเขาตลอดไป จนกว่าสิได้ขาย จนกว่าอีเป็นลูก นับตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาก็เริ่มพอเล็มลูกได้ เฮาก็สิได้ขายหน้าบ้านจ้ะเพื่อนๆ แต่ก็ทำแค่นี้นะจ๊ะ ยายอั้มทำเยอะบ่ได้หรอก อายุหลายละ นี่มารีวิวหลังบ้าน เพิงหลังบ้านให้ดูจ้ะ นี่คือเพิงร้านค้าของยายอั้มจ้า โซนที่ถ่ายให้เบิ่งนี่ รีวิวให้เบิ่งนี่คือด้านหลังจ้าเพื่อนๆ จ้า ประมาณนี้จ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไปละเด้อ